สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ วันนี้พัสดุมาส่งอีกแล้วค่ะ เราจะมาแกะกล่องกันนะคะ เริ่มจากอันแรกเลย นี่ จากน้องวรยุทธ์นะคะ นะอ่ะใครอยากดูบ้านเลขที่เรามีคนถามมา เอามาอ่านให้ฟังดีกว่าเนาะแบบนี้มันอาจจะไม่เห็นนะคะ เอ่อบ้านเลขที่ยี่สิบเก้า หมู่สี่นะคะ ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมือง จังหวัดตราดนะคะ ใครจะส่งก็ส่งมาได้นะ โอเค แกะเลยแล้วกันนะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้คือคัตเตอร์ค่ะ กรีดก่อน แป๊บหนึ่งนะ กรีดเสร็จเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะ แกะเลย ว้าว ส่งของมาให้ก็จะเป็น อันนี้เราเขียนไว้ เผื่อว่าเพื่อนๆคิดว่าเราอาจจะเอากล่องเดิมมาใส่อีกนะคะ โอเคนะ ก็คือเราเขียนไว้เพื่อกันว่าเผื่อว่าเพื่อนจะเอาของ คิดว่าเราจะเอาของเดิมมาใส่นะ โอเค กันไว้เลยนะ มาไอเนี่ยนะ โอเค เขาส่งมาให้เป็นอุปกรณ์มาริโมะนะคะ แล้วก็มีสลาม แล้วก็มีจดโน้ตนะคะ โน้ตเขียนมาว่าผมชื่อวงวรยุทธ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อวาย ผมชอบรายการนี้มากเลย อยากให้รายการนี้อยู่คู่กับ YouTube ผมส่งอุปกรณ์มาริโมะมาให้ เพื่อพี่จะเอาไปตกแต่งบ้านมาริโมะ และผมก็ส่งสลัมมาให้นะครับ ผมพี่ชอบหรือเปล่า เอิ่มถ้าติ๊กอย่างนี้มาให้นะคะ พี่บอกไว้เลยนะคะว่าพี่ชอบนะคะ ติ๊กช่องนี้ค่ะ โอเค ของที่เขาให้เป็นสลัมนะคะ มีสลัมมาให้ แล้วก็มี ที่ใส่อะไรสักอย่างนะ เหมือนที่ใส่ดิอาย อันนี้น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์มาริโมะค่ะ ให้เยลลี่มาด้วยสามอัน ก็ให้ของตกแต่งนี้มา ซึ่งเหมือนของเราเลย นะ ก็ให้ที่หนีบมาด้วย อุ้ยหนีบนะ โอเค คนแรกของน้องไม้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูของคนต่อไปกันเลย ของคนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เราขอลงไปถ่ายข้างล่างนะเพราะว่า
ส่งมาแบบจี เอ็มเอสเหมือนกันนะ ชื่อว่าน้อง
แสงมันไม่พอ
อรัญญานะคะ
โอเค เดี๋ยวไปดูของน้องคนต่อไปกันเลยชื่อ
ชื่อว่าน้องอรัญญาเนาะ แกะนี้ด้วยนะ แต่ว่ามันอาจจะติดมาเนาะ มันอาจจะแกะไม่ได้ โอเค ว้าวโน้ต แล้วก็ถุงถุงอะไรอ่ะ ส่งถุงมาให้เหรอ ถุงใส่ของมาด้วย อุ๊ย เครื่องสำอาง อุ๊ยดีอ่ะ นี่นะคะเป็นเครื่องสำอางอันที่หนึ่ง อันที่สอง ของใหม่ด้วยเนี่ยวิ่งวับเลย อันที่สาม เดี๋ยวให้ดู ของใหม่ นะ แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวส่งเครื่องสำอางมาให้ค่ะ หวังว่าพี่คงจะชอบนะคะ หนูซื้อ หนูชื่อน้องเฟิร์นนะคะ หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หนูก็เลยส่งเครื่องสำอางมาให้ค่ะ หวังว่าพี่จะชอบนะคะ ไอ ดี ไลน์หนูหนึ่งศูนย์ห้าแปดหนึ่งเก้าหกห้านะคะ โอเคค่ะ มีโน้ต น้องเฟิร์น ขอบคุณมากเลยนะคะ ของน้องเฟิร์น ต่อไปมาดูของคนนี้กันเลย อ้าว เป็นคิตตี้ ส่งของมาให้เป็น สวัสดีค่ะ อันนี้หนูให้น้องนิวนะคะ ฝากบอกนิวด้วยว่าหนูชอบน้องนิวมาก หนูชื่อเมย์นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับทั้งสามคนน้องวาย น้องเฟิร์น น้องเมย์นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ